ครับ มาดูไอตัว ไอตัวพื้นผิวตัว พลาสติกตัวขอบคิ้วกันดีกว่านะครับ ว่าตัวคิ้วเนี่ยเดี๋ยวเราได้ test ให้นะครับว่า test ให้เนี่ย มันจะแก้ปัญหาให้ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นรถอะไรที่ดีนะ เดิมๆของเขาเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นขุ่นมัวฟ้าเลยนะครับผม จะไม่ค่อยสวยเลยนะครับ มัน จะไม่ค่อยงามเท่าไหร่ แต่ว่าเราปรับแต่งให้คร่าวๆให้เห็นนะครับ อันนี้แบบยังไม่เต็มระบบนะ เห็นไหมครับผม มันจะขุ่นมัวมากเลยครับ มันจะเป็นแบบสีที่แบบเสื่อมสภาพนะครับ มันซีดนะครับผม แต่ตัวที่เราได้ ทำมาให้ให้เห็นอย่างนี้นะครับ มันจะ ใหม่มันดูจะฉ่ำแต่นี้เราไม่ได้ลงแว็กนะครับ แต่อยากให้รู้ว่าบางท่านจะเข้าใจว่า เอ๊ะเราลงแว็กหรือเปล่า มันทำไมมันใหม่อย่างนี้นะครับผม เราไม่ได้ลงนะครับผม อันนี้เราบอกว่าเป็นตัวแว็กซี่นะ ผมจะลงในตัวความต่างให้ให้ดูว่ามันมันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าเนี่ยนะครับผม นี่ผมใส่น้ำยาไปเลยนะ นี่นี่เห็นไหมครับ เราลงไปเนี่ยยังไงมันก็ขาวครับผม มันอ่ะคราบต่างๆที่เราไม่ได้พื้นฟูก่อนเนี่ย มันก็ยังอยู่สภาพเดิมนะครับ เห็นไหมครับ เราเราล้างน้ำออกเนี่ยมันก็จะหายไปนะครับผม ตัวแว็กซี่เนี่ยมันก็จะจะหายไป และสภาพตัวที่เสื่อมสภาพเนี่ยก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ แต่ทางศูนย์คลินิกของเราก็จะมีการดึง คราบต่างๆนะครับ เคลียร์ตัวหน้าของตัวพลาสติกนี้ออกให้หมดก่อนนะครับ แล้วจะเคลือบเฉพาะทางเนี่ยมันก็ดูใหม่นะครับผม นี่เราก็จะมา test นะครับ ระหว่างการที่เราพื้นฟูแล้วก็เคลือบเฉพาะทางของตัว พลาสติกนี้ครับ กับการลงแว็กนี่ครับผมอันนี้แว็กแล้วก็ให้มันเข้มๆขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ ไอ้ส่วนสำคัญนะครับ สิ่งที่มันสำคัญคืออายุการที่มันจะอยู่แบบคงเดิมเนี่ยแบบไหนมันจะดีที่สุดอะแว็กเนี่ยแน่นอนครับ เวลาเราล้างเวลาโดนน้ำเนี่ยมันก็จะกลับมา ด่างเหมือนเดิมนะครับ ต่างตรงที่ว่าเราพื้นฟูแบบนี้แล้วก็เคลือบเฉพาะทางเขาโดย เนี้ยมันจะอยู่แบบนี้ตลอดเวลานะครับเรามา test กันดีกว่านะครับ เรามา test กันกับกับแว็กดีกว่าครับ เวลาโดนน้ำเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับผม เวลาเราโดนน้ำเราเช็ดเนี่ย เห็นไหมครับ น้ำนี่ก็ค่อยๆหายไป นี่ถ้าเราเราเช็ดเนี่ย เห็นไหมครับ มันก็จะจะหายไป มันก็จะมาด่างกลับเหมือนเดิมนะ นี่ นี่ครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันก็เอาผ้าแห้งตามนะครับ เห็นไหมครับผม นี่เราก็จะเห็นว่า จุดของมันเนี่ย มันเริ่ม มันเริ่มขาวขึ้นมา เห็นไหมครับ มันเริ่ม มันเริ่มเวลา เวลาลมเป่านะครับ พอลมเป่าเวลาเช็ดน้ำเนี่ย มันก็จะขาวๆขึ้นมา มันก็จะขาวๆขึ้นมาเหมือนเดิม คือเวลาแว็กมันหายไปกับน้ำเนี่ย สภาพของตัวสีเนี่ยก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราไม่พื้นฟูเปิดหน้าตัวขุ่นๆมัวนี้ออกไปนะครับผม เอาทีนี้เรามามา test ไอ้ตัวนี้อีกทีหนึ่ง ตัวนี้อยากให้เพื่อนได้เห็นพร้อมกันเลยว่า เวลาที่เราทำเต็มระบบของทางศูนย์คลินิคาเนี่ยครับ เราเพื่อไปปกป้องนะครับไม่ใช่ว่า เอ๊ะ เห็นไหมครับ เราเคลือบไว้น้ำแทบจะไม่ไม่เกาะนะครับ อันนี้ อันนี้ อ่ะ นี่ผมเช็ดเนี่ย เมื่อกี้นี่ก็ก็ ก็เอาอย่างนี้เลยเอาแบบหนักๆเลยนะ ไอ้หนักๆนะเห็นไหมครับมันจะมีผมแกะนี่ก่อนเลยนะแกะให้เห็นนะพร้อมกันเลยนะว่าความต่างของมันเนี่ย เนี่ย อันนี้เราลงแว็กนะอันนี้เรา สูตรสูตรศูนย์คิริคาของเรานะครับ ผมจะเป่าให้มันแห้งนะ นี่ ตัวเนี้ยเวลาเราลงแว็กมันเหมือนดำนะแต่เวลาเราเช็ดเราล้างต่างๆออกไปเนี่ยเขาก็กลับมาแบบสีเดิมดังเดิมนี่ครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะคงสภาพอย่างนี้ตลอดไป เห็นไหมครับ เช็ดก็ไม่หายแต่ตัวนี้ยิ่งเช็ดพลาม มันขึ้นไปมันก็ขาวเหมือนเดิม นี่แหละครับผมเนี่ยเราลงแว็กอ่ะก็ก็ทำให้ดำได้นะครับแต่ว่าอยู่ได้แค่ชั่วชั่วเวลาแป๊บเดียวเองไม่ถึงสัปดาห์อย่างว่าเราเคลือบไปมันเงาเวลาเราไปล้างรถมันก็กลับมาเหมือนเดิม ขุ่นมัวเหมือนเดิมครับเนี่ยเราเคลือบทำเคลือบเซรามิกแล้วเนี่ยแถมได้สิ่งต่างๆที่แถมมาด้วยคือตัวพลาสติกฟื้นฟูต่างๆให้กลับมาสวยงามเนี่ย ในส่วนตัวผมมองว่ามันคุ้มค่ากับการที่เราเอารถมาทำแล้วก็ทำให้รถของเราเนี่ยมีคุณค่าสวยงามมากๆครับผมโอเคครับผมขอบคุณในการติดตามชมคลิปวันนี้นะครับผมต่างกันมากเลยครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ